สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ SEIKO Freespins นะคะ วันนี้อยู่ที่หน้าเกม Chicken Drop นะ อยู่ในค่าย PP Slot นะ ก็เป็นคล้ายๆแบบเกมใหม่อ่ะเพื่อน เกมใหม่นะ ไม่เคยรีวิวให้เพื่อนได้ดูกันก็เลยบอกว่าเกมใหม่นะ ก็โอเคจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะเพื่อนนะ เกม ไก่ออกไข่เป็นทองคำนะเพื่อนนะ มีซื้อ free spin ได้นะเพื่อนนะ ก็ใครสนใจอยากจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ ก็อย่าลืมนะเพื่อนนะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของไซโกะที่จะรีวิวให้ดูนะ ได้หรือเสียงไม่ซีเรียสขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า 18 นะ ควรใช้วิจารณญาณการรับชมนะ เราก็อยู่ที่หน้าเกมที่เรียบร้อยนะเพื่อนนะ ก็จะมารีวิวให้ดูเลยนะ วันนี้เอาทุนมา 1,000 บาทนะจ๊ะ bet ขั้นต่ำของเกมนี้อยู่ที่ 1 บาทนะ ถือว่าถูกมาก ถูกมากๆเลยอะโอเค ขอเล่น bet 30 หน่อยก็แล้วกันนะนะ หมุนไปเลยเพื่อนเอ้ย เกมนี้ก็ถือว่า เกลือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตั้งแต่เห็นเขารีวิวมา โอ้โห แจกดี แจกดี มาดูซิว่าเราเล่นทุนแค่1,000 เดียวจะแจกดีเหมือนคนอื่นเขาไหมโอ้โหเดี๋ยวนี้ 37 บาท เฮ้ย โอ้โห มันก็คล้ายๆเกมใน ที่เราโหลดใน Play Store มาเล่นนะเพื่อนนะ แต่อันนี้เกมได้เงินจริงนะ คอยย้ำนะ เกมได้เงินจริงนะ เล่นเงินแบบฟรีๆ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นโบนัสนะเพื่อนนะ เนี่ย ถ้าครบ 3 ตัวหรือ 4 ตัวขึ้นวะโบนัสอะ โอ้โห ดอกนี้ 34 บาท โอเคเพื่อน เดี๋ยวขอปะเป็ดซื้อ free spin ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยดีกว่านั้นเพื่อนนะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ อ่ะ 700 bet 7 บาทซื้อได้ 700 ก็เหมือนกับซื้อ Sweet Bonanza นะเพื่อนนะ bet 6 บาทซื้อได้ 600 อ่ะ มา อ๋อ โบนัสน่ะได้สี่ตัว คล้ายๆโบนัส 4 ตัว ก็เหมือน โบนันซ่าสวีทอะ มาดูนะคะว่าเราได้ยินว่ามันจะมีบัวรดน้ำเพิ่มขยายกรอบสีทอง มันจะแบบกลายเป็นตัวเดียวเหมือนกันอะเดี๋ยวเรามาลองดูดิว่าเราจะได้แบบเขาหรือเปล่า โอ้โห เนี่ย ไข่โป๊ก ยังไม่แจกเลย บัวรดน้ำอยู่ไหนเอ่ย โอ้โห ดอกนี้ 8 บาท โอ้โห ได้บัวรดน้ำ สวย เพื่อนๆ สวย โอ้โห 8 บาท จะได้บัวรดน้ำอีกไหมนะเพื่อนนะ โอ้โห จะถูกจะแพงนะเพื่อนนะ ขอแค่บัวรดน้ำเยอะๆเนี่ย โอ้โห เต็มกรอบอย่างเงี้ยก็คงจะดี อุ้ย ได้บัวรดน้ำอีกแล้ว สวย โอ้โห เพื่อนกรอบใหญ่กว่าเดิม 17 บาทเพื่อน โอ้โห ถือว่าดีอยู่ ถือว่าดีอยู่นะเพื่อนนะ โอ้โห42 บาท เอาดิ โอ้โห โอ้โห กรอบใหญ่ๆเลยเพื่อนเอ้ย17 บาท ยังไม่ได้กำไรเลยเพื่อน เราจะได้กำไรไหมคะสตรอเบอรี่น่าจะแพงสุดนะอุ้ยดอกนี้35โอ้โห โอ้โห84 บาทเพื่อนเอ้ย มา โอ้โหเพื่อน ขาดทุนนะอุ้ยดอกนี้52ขาดทุนโอ้โห ได้มา327 บาทเพื่อนเอ้ย น่าโมโหไหม อ่ะขอเบ็ด40หมุนข้างนอกก็แล้วกัน นะหมุนข้างนอกก็แล้วกันไม่หมุนแล้วข้างใน ไม่แจกเลยนะเพื่อนนะ แจกหน่อยเพื่อน สวย เบ็ด60เลยก็ได้45 บาท โอ้โหได้บัวรดน้ำเฮ้อ โอ้โห กระติ้วลิ้ว โอ้ยได้ตัวคูณ โอ้โห โอ้โหเห็ด เบ็ด75สวย แจกอีกเพื่อน โอ้โห ดอกนี้ สวย กินเห็ดกินเห็ดหน่อย ข้าวโพดหน่อยหัวใจรัวๆ โอ้โหมาดิ ยังแจกอยู่ไหมเอ่ย ยังเงียบอีก เงียบอยู่นะ โอ้โห ยังเงียบอยู่นะเพื่อนเอ้ย จะได้กำไรหรือขาดทุนวะเนี่ย เหลือ4 บาทสุดท้ายแล้วนะคะ มาเล่นให้หมดกันเลยดีกว่า โอเคนะเพื่อนนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะเพื่อนนะ เสีย รอบนี้เสียนะเพื่อนนะ Chicken Drop เล่นงานเราเรียบร้อยนะ ออนไปต้มยำเลยเพื่อนต้มยำไก่เลยเพื่อนเอ้ย โอเคเพื่อนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าละก็อย่าลืมกดไลค์นะเพื่อนนะกด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยกันแล้วกันนะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะก็อยากให้รีวิวเกมค่ายไหนทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่สามารถ ตอบ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะเดี๋ยวจะตอบกลับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะว่าเรายินดีบริการเพื่อนๆเลยนะอ่ะเอาจริงๆนะเรายินดีบริการเพื่อนๆเลยนะ โอเค Chicken Drop เล่นงานเรารอบนี้ก็คงจะเข็ดอีกนานอะคงจะไม่เล่นแล้วนะเพื่อน คงจะนานๆเล่นทีแล้วทีนี้นะไม่เคยได้กับเกมนี้สักทีนะก็เคยมาลองเล่นแล้วแต่ไม่เคยรีวิวให้เพื่อนดูนะก็เลยรอบนี้ตัดสินใจจะมารีวิวดูก็เกลืออย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละเพื่อนเอ้ยมา ไว้เจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะนะสนใจจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลยนะเพื่อนนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย